จากที่พัก สิบห้า กิโล ก็มาถึงแล้วถ้ำนาคานะจ๊ะแปดโมงนะที่นัดไว้ล่าสุดแปดโมงสิบเหมือนเดิมเลทอีกแล้ว
ตลอดเส้นทางนะครับจะมีผมเป็นผู้ดูแล
ช้าคอยแน่คอยอยู่ผู้เดียว <laughs> อย่าฟังไป <laughs> หอบจนแข้วแห้ง <laughs> ผมอยากเห็นคนไทยบินได้
กินผมเองผมจัดการเองครับตรงนี้
นี่ บริการทุกระดับประทับใจ
เป๋าคุณโบเก็บความเย็น
ยังแข็งอยู่เหรอคะ ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่
โอ้
หมายถึงโค้กใช่ไหมโค้กแหละ
อ่ะ
โค้กแหละ
อืม ลิ้นจี่ซะด้วย
หาอย่างพวก ยาดีหรืออะไรต่างๆนานา นี่ไปก็ เดี๋ยวก็เจอชันอีกชุดที่สาม
อุ้ย
กลุ่มนี้หน้าตาดีทุกคนครับยกเว้นผมหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ถ่อมตัว มันปิดหน้าอยู่ สอง
แต่ว่าเราก็ต้องต่อคิวนะ ยาวเลยอ่ะ ขอไวๆแล้วนี่ <laughs> คิวยาว อยากเจออยากเจอเด้วะอยากเจอ
แล้วก็เจอซี ก่อนได้ไหมครับ
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไกด์ถึงกับขอร้องเลยนะ
ว่า
ไปก่อนผมได้ไหมครับ
เช้าวันที่สามแล้วเราก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็วันนี้มีแผนที่จะไปเที่ยวเบาๆแล้วไม่ไปหนักๆแล้วนะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปเติมกาแฟกันก่อนนะ ไปไปกันตอนนี้แหละ เมื่อกี้ไปกินข้าวมาที่นี่นะคะเอ่อปั๊มปตทนะ ที่แห่งหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬ <laughs> แล้วก็ไปเจอร้านเอ่อแซ่บเด้ตรงนี้นะคะ จะมีเมนูพวกก๋วยเตี๋ยวเนาะอร่อยมากเลยน้ำซุปนะเสียเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูนะ เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ คืออร่อยจบจบปริงไหมอร่อยมีหลายเมนูนะคะกำลังจะเตรียมตัวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอ่อสถานีหน้ากันเลยนะ
ปาด
นี่ หลอกให้ไปละ ไปละ หลอกคนชัยภูมิให้ลงไปเอ่อ ก้อนหินนะ ตอนนี้ อ่า และคนที่เดินเป็นคนที่หนึ่งนะ <laughs> พี่เอกของเรานั่นเองนะ และตามมาติดๆอ่ะ ผู้ติดตามของเขาน่ะ และคนในพื้นที่ก็ลงไปทีหลังกันอ่ะ ให้แขกเดินนำลงไปก่อนนะ อ่ะ โอเค อ่า โอเค อ่ะ สวยงาม สวยงาม โอ้ สวยสวยสวย โอ้ย ตาได้น่ะ ตาตา รูปตา เอ้ย ไอ้ นม นมเสื้อดำอ่ะ ถอยดิ เขาจะถ่ายรูปกันแล้ว ไอ้นม นมหลบให้แม่หน่อยลูก เออ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะลูกนะ เออ ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวลงไปถ่ายด้วย โอเคแล้ว ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวลงไปถ่ายด้วย เฮ้ออะไรนะ <laughs> ตาย่าน
ภาษาลาวแปลว่าควาย
อ๋อ
เมื่อวานนี้เลยไม่ได้มียายคอยงูเลยเนาะน้อง น้อง
ไม่เน้นอะไรนะเขาเรียก เน้นสร้างตำนาน <laughs> ไป อ๋อ ไป ขึ้นมากัน
ไป
แดดอบอุ่น
อบอุ่น
กับแก้ว <laughs> ได้ค่ะ เสร็จภารกิจแล้วตรงนี้ แล้วเราก็มาอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ วัด วัด
วัดสุวรรณาราม
เออ วัดสุวรรณาราม
เห็นอันนี้ใกล้ภูเขาไฟด้วย
อืม อันนี้เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะอ๋อตรงที่ชมภู
อืม
หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทิวทัศน์เป็นของเราภูเขาเป็นของลาว
อ่ะ อืม
ทิวทัศน์เป็นของเราภูเขาเป็นของเรา เนี่ย
<laughs> เสียงหยัง
อยากจะไปกับมะตูมไหม
เสียงหยัง พี่เอกเสียงหยัง คือเสียงนกบ่
กำลังหาอยู่ว่าต้นตอมันอยู่ตรงไหน
ฮะ เสียงสัญญาณชีพบ่นิ่ม <laughs> หลอนบ่สัญญาณ
ติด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 
ขนาด ขนาดลางานแล้วนะวัน
เออ
เอ้า นกเหรอ อ๋อ นกด้วยนี่เนาะ น่าจะเป็นนกนะ
อยู่บนนี้
อ๋อเหรอ
ต้นอยู่ต้นโพ
เขาเรียกอะไรนกตุ๊ดตุ๊ดเหรอ
<laughs> นกอะไรนะ
ตุ๊ดตุ๊ดมีด้วยเหรอ
ไม่รู้สิ อยู่ต้นโพนี่แหละ ใช่ใช่ใช่ มันร้องตลอดเลย
ก็เลยงงว่าเป็นเสียงอะไรสัญญาณหรือเปล่า
ทำไมเมฆดำฝนจะตก
เมฆดำป่ะ ทางนู้นน่ะ โอ้เออว่ะ ก้อนนี้ดำดำ
เสียงอะไร อ่ะหยุดแล้ว
ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วจ้ะ แล้วเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะ
อืม
ไหว้พระเสร็จแล้ว เออ ไม่ใช่สิ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว <laughs> สิมาไหว้พระเสร็จแล้วอีหยัง ยังไม่ทันไหว้อยู่ <laughs> ป่ะ
ต้องไปอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ
ซื้อ
ต้องซื้อก็ได้
ดอกไม้ธูปเทียน
ไหว้
จุดธูปเก้าดอก
เฉยๆก็ได้
ทำบุญเนี่ย
ถ้าบูชาก็ให้เสียตังค์
เหรอ
แต่ว่าเราไหว้
ตรง ตรงนี้ใส่รองเท้าเข้าไปได้ใช่ไหม แล้วก็ไปถอดตรงโน้น
ก็ถอดถอดตรงไหนถอดตรงโน้น
ถอดตรงนี้
โอเค ไป
ไปครับไป
ฉันมาตลาดต้องชมอ่ะ แล้วฉันก็เอ่อ <laughs> มาสะดุดตรงนี้ <laughs> มา
หอมกลิ่นปลาร้าหอมมาก
ฮะ หอม
หอมปลาร้า
แล้วฉันก็มาสะดุดเอ่อกับแกงเห็ดนะ มาเที่ยวค่ะ <laughs> นั่นแหละนะจะมาซื้อแกงเห็ด อ่า กินกินข้าวแล้วจ้ะ ไปซื้อที่ตลาดต้องชมริมโขงมานะจ๊ะ แล้วก็ที่พักเราก็จะอยู่ใกล้กับตลาดพอดีเลย แล้วก็พอดีมีเก้าอี้มานั่งกันเนาะ ก็นั่งกินข้าวกันตรงนี้เราไปซื้อข้าวมาแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นวันพักผ่อนเนาะ เพราะว่านิ่มกับพี่เอกก็จะกลับแล้วในวันพรุ่งนี้นะ ก็ในทริปนี้คือปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะ เพื่อนมาไกลนะ ขับรถประมาณ ห้าหก ชั่วโมงมาถึงนี่ รู้สึกขอบคุณเพื่อนจริง ไม่อยาก ไม่อยากพูดต่อหน้านะ กลัว <laughs> เราก็บ่อน้ำตาตื้น ไม่อยากพูดอะไร กลัวร้องไห้ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆอย่างเลยที่เจอกันนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันวันพรุ่งนี้ วันที่เราจะต้องจากลากันนะ จบกันด้วยภาพนี้นะคะ กินข้าวกัน โอเค กินข้าวกันนะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายนะ ฝันดี เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ อืม
ไปไหมคะ เอาสักสามสี่รอบก็พอ
<laughs>
ช่วงนั้นค่ะไอ้ลูกค้าไปอะไรนะไปจนถึงรั้วโรงเรียนค่ะมันจะมีที่วิ่งเลาะไอ้เส้นริมโขงไปเลยอะค่ะเป็นถนนเลียไปเลย
อ๋อถนนทางโน้นเหรอคะ
ใช่ค่ะค่ะมันถ้าไปจากหน้าบ้านเราจนถึงสะพานขาวอะค่ะประมาณสามโลแต่ลูกค้าวิ่งต่อไปได้อยู่
ค่ะข้างล่างลงได้ไหมคะตรงโอเค
มันตรงนั้นมันจะเป็นที่ ลงไม่ได้ค่ะแต่ว่าไอเนี่ยค่ะไปไปรั้วรั้วโรงเรียนเลยไปนิดนึงมันจะมีทางลงถ้าลูกค้าไปถึงตรงนู้นจะเห็นถนนเลยวิ่งตรงนู้นดีกว่าอากาศดีด้วยแล้วก็เห็นน้ำโขงด้วย
อ๋อ จ้ะ ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> อ๋อ โอเค เดี๋ยวนั่งรอนิ่มกัน สวัสดีเช้าวันที่สี่แล้ว วันนี้จริงๆเราต้องกลับกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ <laughs> นะ นิ่ม ชวนออกมาวิ่งก่อน สัก อ่ะ <laughs> รอบสองรอบว่างั้น แต่ว่าพี่ที่ อ่า อยู่ reception บอกว่าสักสามรอบก็พอ เพราะว่ารอบหนึ่งก็ประมาณสามโล <laughs> ลงมาแล้ว เดี๋ยวบอกนิ่มก่อน โอเค เดี๋ยวจริงๆเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะ เอ้ย พระอาทิตย์ตกอะไรล่ะ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นก็มีแสงเรืองรองมานิดหน่อย แต่ก็ยังไม่เยอะนะ ก็ยังดีใจที่ตื่นทัน <laughs> นั่นแหละ เอามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราออกไปดูน้ำโขงกันเนาะ อะไรนะ พี่เขาบอกว่าวิ่งตรงไปตรงนู้นมันจะมีทางลงข้างล่างหน้าโรงเรียน อืม นี่คนนี้ ฟิต นอนนอนนอน พี่ โอ้โหยังไปต่ออยู่ฮะเนี่ย ไป อากาศดีมากๆเลย โอ้โห เส้นนี้ สามโลจริงเหรอเนี่ยเราจะไปถึงสามแล้วกลับมาก็สามอีกนะโอ้โห ริมโขง แต่จริงๆริมโขงที่นี่ต่างไปจากริมโขงที่อื่นนะเพราะว่าจะมีทาง ลู่วิ่งอยู่ข้างล่างนะ เพราะว่าที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะริมโขง จังหวัดอื่นก็จะมีที่ติดกับ เมืองเลยเนาะอันนี้ก็จะมีแบ่งโซนเป็นลู่วิ่ง เหมือนทางรถนั่นแหละเขามาวิ่งประจำเส้นนี้ ปั่นจักรยานอะไรเงี้ย ก็จะแยกต่างหากกับถนนที่ใช้สัญจรปกตินะ ตอนนี้ เขาทั้งสามคน ไปทางนู้นแล้วไปก่อนแล้ว ปล่อยให้ ล่วงหน้าไปก่อน ส่วนเรานั้นก็ คือ หาเรื่องพักอะนะ <laughs> พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมาก บรรยากาศดีหมอกบางๆและตอนนี้เพราะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว หกโมงสี่สิบเก้านาทีแล้วค่ะ เป็นเวลาที่ดี มากๆจริงๆพระอาทิตย์สวยมาก แดดจางๆอ่อนๆ สายน้ำโขง ต้นหญ้า มีน้ำค้างอยู่ปลายยอดหญ้า เสียงนก บรรยากาศบริสุทธิ์ สูดเข้าไป เย็นสดชื่นมากๆเลยนะคะ <laughs> ใครที่กำลัง นอนอยู่ตอนเช้า ถูกต้องแล้วค่ะนอนดีกว่า <laughs> เออหลังจากนี้เราก็จะไปทานข้าวต้มนะคะ ที่ เอ่อโรงแรมเจ็ดโมงก็จะมีอาหารเช้าแล้ว เรานึกถึงไข่กระทะเหรอข้าวต้มร้อนๆหิวแล้วเนี่ย <laughs> เราเรากลับไปก่อนได้ไหมให้สามคนนั้นเขาวิ่งกันต่อดีไหมแล้ว <laughs> แล้วไหนคือบรรยายมาซะดิบดีเลยนะเมื่อกี้ <laughs> มันไม่มีผลอะไรเลยเหรอเอาล่ะเดี๋ยวเราวิ่งกันต่อนะเพื่อนๆเรารอเราละเดี๋ยวไปนี่ฮะรอข้าวต้มปะ
บอกลับไปกินข้าวโจ๊กมาเลย
เออ
บ่แม่นข้าวต้ม
โอ้บรรยากาศดีเนาะนะสองคนนี่เขา
อากาศดีจริง
วิ่งกัน
พยายามฟังอยู่ว่ามันเขาฟังเพลงอะไร
ฮะ
ไทยหรือเพลงลาวเห็นไหม
นี่บ่
ก็เปิดเพลง
อ้าวมีเสียงบ่
อืม
สบายดี
ยูฮู
<laughs>
เฮ็ดหยัง
เห็นนะเห็นนะกินข้าวยังได้ยังกินบ่ได้ยินป้าดเพิ่นน่ะภูเขาควายแบบ
อืม
มิดเลยบ่เห็นเลยโอ้ยขาแรงมาถึงก่อนบ่
New high ได้นี่
คืออองลองอองลองดีแท้
ทำลายสถิติ new high
บ่โอ้นิวพีบีบ่
new new high
โอ้
เห็นไหมวิ่งไม่ถึงหกกิโลเลยหกกิโลแรก
ห้ากิโล
หุ่นกลับไปแล้วก็กลับมา
บ่
ให้มาหอดหก
บืย
<laughs> หอดศาลาพอดี
ขาแรงด้วย
อันนี้ครบรอบภูกระดึงแล้วนะ
เขาเราภูกระดึงแล้ว
เขาได้ต่อแถวลงแบบยาวไปถึงไอ้สุด
อื
เดียวดายเลย
ม
ต่อลงอะนะต่อแถวลงเลย
อืมจากกันแล้วนี่พี่เอกเจอกันใหม่
เร็วเนาะ เกลียดทำงานเลยพรุ่งนี้
ไวอีหลี
กลับเข้าสู่ห่วงชีวิตเดิม
เดี๋ยวทริปหน้าเนาะทริปหน้าค่อยว่ากันอีก
สี่วันเต็ม
เมื่อเช้าได้ทานโจ๊กกันไหมคะ
ทาน
ทานอย่าลืมอย่าลืมนะคะ
ทานแล้วค่ะ
กลับมาเอายาแก้พิษกลับมายาแก้พิษด้วยนะคะเพราะว่าใส่พิษยาพิษลงไปในโจ๊ก
อ๋อ
วางยาไปแล้ว
วางยาวางยาวางยา
ใช่ค่ะ แก๊งนั้นก็จะกลับมาบางคนอยู่ไกลเขาก็บอกว่าโอ้ยอยู่เชียงรายคงต้องตายที่นู่นแหละค่ะคงไม่ได้กลับมาบึงกาฬ
อ๋
แล้วบรรยากาศ
อีก
อ
ดีนะบรรยากาศดีมาก
จ้ะถ้ามาช่วงนี้บรรยากาศดีแต่ว่าถ้าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเก้าองศานะคะหนาวแบบลม้แรงมากค่ะประตูบ้านเปิดอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นแบบประตู
โอ
หนาว
ปิดเข้ามาเองเลยอย่างเงี้ยวันนี้ยังดีไม่มีลมค่ะเพราะให้ลูกค้าได้เดิน
อ่า เอ
มาพี่เจอกัน
อ
ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละสนุกดี
ขอบคุณพี่เหมือนกันพี่แนะนำทุกอย่าง ทั้งร้านกาแฟทั้ง
อุ้ยจะร้องไห้จริงๆนะเนี่ย
แล้วเจอกันใหม่
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ได้เจอกัน
ใช่เดี๋ยวก็จะเจอ
โพลีแคท
โพลีแคท
นี่แหละ อะไร
นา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 นี่
เอ๊ะ
<laughs>
คืออ๋อ
อ่ะพูดกันใหม่ไงพูดกันใหม่
อ๋อแล้วพบกันใหม่พอดีแค่เออวันนั้นไป
จำเนื้อเพลงไม่ได้มันร้องไง
ไปเซ็นทรัลน่ะ
จะร้องไห้ จริง
คนเขาอยู่เต็มเลยไม่รู้ว่าวงอะไรมาพอดีไปไปดูใกล้ๆเป็น
เออ
อืมบอ
อะไรนะ
อยาก
หา
โพลีแค
อยาก
ซิเลอร์เนี่ย
ทอะไรนะ
เห็นเจ้าของช่องร้องไห้
เออ
น่าจะเลอะ
เดี๋ยวได้เจอกันใหม่
ไปไปไป
แล้ว
ครับผม
อยู่นานไม่ได้
ก็จะออก
<laughs> บ่อน้ำตาจะแตก <laughs> เจอกันเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ
ได้ครับว่าดีๆครับ
ไปแล้ว <laughs> บายบาย
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวไปแวะไปหา
จ้า อืมลานิ่มแล้วเรียบร้อยก็แยกกันกลับนะคะเราก็จะกลับทางอ่า บ้านเราเนาะแต่ว่านิ่มก็จะกลับไปทางหนองคายนะคะทะลุอุดรขอนแก่นแล้วก็ชัยภูมิเลยเนาะก็ก็จะแวะซื้อของฝากกลับบ้านนะคะก็แนะนำไปแล้วหนองคายเออถ้าผ่านทางนั้นก็หมูยอกุนเชียงอะไรอย่างงี้อร่อยวันนั้นเอากาแฟมาให้ให้ลองให้พี่เอกลองเนาะเป็นกาแฟดริปเนาะเพื่อนๆก็ติดใจก็เลยแนะนำให้ไปซื้อที่นู่นนะคะก็ลากันด้วย เออคือมันก็คือเป็นคนเซนซิทีฟจริงๆเวลาทำอะไรแบบนี้คือไม่อยากจะอยู่แช่ตรงนั้นนานอ่ะจริงๆคือแบบ คือ นะเออ <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นมั่งไหมแต่เวลาแบบจากลากับอะไรสักอย่างอะมันจะรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็เขินที่จะจะรู้สึกอะไรแบบนี้ให้เพื่อนเห็นนะมันก็ มันนะ <laughs> นั่นอีกแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเจอกันใหม่ ครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกนะคะแต่ว่านี่บอกว่าเดี๋ยวหน้าฝน จะมาซึ่งหน้าฝนก็เกือบครบรอบปีนึงน่ะที่เราจะได้เจอก็เลยบอกว่าอาจจะได้เจอกันก่อนเพราะว่าเราอ่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้ <laughs> อาจจะได้มาทำบุญกันก่อนหน้านี้เออมันอาจจะต้องได้เจอกันอีกนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เอกด้วยที่ ไปร่วมทริปด้วยกันไปลำบากด้วยกันนะคะแต่ว่าความลำบากอ่ะอาจจะสู้อย่างอื่นไม่ได้หรอกแต่พูดถึงว่าในใน ในมุมมองของเราหรือว่าในสถานการณ์นี้คือแบบเออก็ไปลุยๆด้วยกันแหละอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ไม่งอแงเลยไม่มีใครงอแงเลยมีแต่เรางอแงกันตอนตอนนี้งอแล้วงองงอตุ้ยตุ้ย งองแงแล้วจริงๆเออก็ฝากติดตามไงก็คลิปนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศดื่มด่ำกับความสนุกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่ค่อยจะนำเสนอสาระอะไร <laughs> มากมายหรอกแต่คืออยากให้เพื่อนๆได้ enjoy กับสถานการณ์ความรู้สึกหรือบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วแล้วเราเดินทางกลับบ้านจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณที่ยังรักกันนะคะที่ยังดูคนที่ดูมาตลอดก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปในที่ที่ มีความสุขกันเยอะๆเลยนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย <laughs> จะร้องไห้น้ำตาไหล